ครับสวัสดีครับพี่เทพนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ สามนะสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ก็มาออกกำลังร่างกายเป็นปกติของเรานะอันนี้เพิ่งเวลาประมาณ หกโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับตอนนี้ก็สิบ สิบเจ็ดนาทีแล้ว ก็มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆกันนะครับ ปะพูดคุย พอดี เมื่อวันก่อนวันทดสอบร่างกายเราก็ได้ทดสอบผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เราวิ่งกลุ่มแรกๆกลุ่มต้นๆแถวนะครับก็วิ่งตามแล้วก็คนที่ว่า ไม่ซ้อมเลยนะจะลังแถวลังแถวมงก็วิ่งไปได้ประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรก็ไม่ไหวก็เดินกัน แต่เราไม่ว่านะครับเราไม่ได้ว่ากันอันนี้อยู่ที่การฝึกซ้อมของแต่ละคนบางคนก็ซ้อมมาดีอย่างผมเนี่ยซ้อมทุกวันนะครับซ้อมทุกวันวันหนึ่งไปกลับก็ร่วมสองโลนะไปกลับก็ร่วมสองโลนะอันนี้วิ่งมามาออกกำลังกายบริเวณลานจอดเนี่ยมายืดเส้นยืดสายมากระโดดตบมั่งนะบางตอนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เพราะเส้นทางที่เราวิ่งเนี่ย จากบ้านมาถึงบริเวณตรงเนี้ยแปดเก้าร้อยเมตรแล้วเลยไปอีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็วิ่งย้อนกลับมานะครับมานี้ ออกกำลังกายเอาอีกรอบหนึ่งแล้วอาจจะวิ่งกลับไปย้อนกลับไปด้านนู้นนะครับแล้ววิ่งกลับย้อนมานู่นเลย ไปบ้านนะครับไปตามเส้นทางนี้นะครับ ทางนี้ปุ๊บไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวถึงสามแยกปุ๊บเลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งตรงต่อไปครับไปถึงบ้านนะครับด้านนู้น ครับไงก็ฝากทุกคนนะครับฝากทุกคนให้ดูแลสุขภาพกันนะครับการที่เรามาออกกำลังกายเนี่ยคือเราต้องเต็มเต็มให้มันครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับไม่ใช่ว่า กินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้ว ทานน้ำหกวันละหกถึงแปดแก้วแล้วนะแต่ละขาขาดการ ออกกำลังกายนะครับอันนี้เราเติมแต่งให้มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะหกถึงเจ็ดชั่วโมงนะครับหกถึงเจ็ดชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะครับหลับให้สนิทนะครับแล้วตื่นมามันจะสดชื่นมีพลังขึ้นมานะครับครับตอนนี้นะครับฝากไว้เล็กๆน้อยๆครับสวัสดีครับ